ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นในเรื่องของการดูแลรักษาทำความสะอาดเครื่องบดกาแฟนะคะค่ะ
คือในส่วนของเครื่องบดกาแฟนะคะเขาบอกว่าไม่ควรเก็บกาแฟที่บดแล้วนะคะในตัว juicer อันนี้ก็คือเกิน1ชั่วโมงนะคะตัว
ค่ะ
juicer ก็คือหลังจากที่เราบดกาแฟเรียบร้อยแล้วค่ะมันจะมีตัวถังที่เป็นตัวเก็บตัว ผงกาแฟไว้นะคะเพราะว่าถ้าเก็บไว้นานเกินไปรสชาติของกาแฟกลิ่นของกาแฟมันก็จะผิดเพี้ยนไปด้วยแล้วก็ระหว่างวันแบบนี้ค่ะก็คือควรจะต้องเคลียร์ทำความสะอาดตัว
ค่ะ
juicer นะคะ2ค่ะไม่ควรปล่อยเมล็ดกาแฟค้างไว้ในตัว hopper ก็คือตัวอุปกรณ์บนสุดข้างบนสุดเลยค่ะที่ใส่เมล็ดกาแฟนะคะก่อนที่จะบดนะคะเกิน1วันเพราะในส่วนของกาแฟเองนะคะจากหน่วยที่1ที่ทราบแล้วว่ากาแฟเนี่ยจะมีคุณสมบัติก็คือดูดกลิ่นที่
อืมค่ะ ที่ ค่ะที่ใส่ ค่ะ ใช่ค่ะไม่พึงประสงค์ค่ะ
ไม่พึงประสงค์ นะคะดังนั้นตัวบาริสต้าเองในแต่ละวันค่ะถ้ามีเมล็ดกาแฟเหลืออยู่ในตัว hopper ค่ะก็จะต้องเคลียร์ทำความสะอาดอาจจะต้อง เก็บไว้ในภาชนะนะคะอย่างอื่นเหมือนถุงซิปล็อกต่างๆไว้เพื่อเก็บไว้ใช้งานในครั้งต่อไปได้นะคะ
ค่ะ
อย่างที่3ค่ะเช็ดทำความสะอาดตัวเครื่องนะคะก็คือที่สำคัญตัว hopper หรือว่าตัว juicer ต่างๆค่ะตัวเครื่องมันจะมีตัวกากกาแฟนะคะที่ตกค้างอยู่
หลังการบดนะคะ
ใช่ค่ะเราก็ต้องทำความสะอาดนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
และในส่วนของใบมีดนะคะสิ่งอุปกรณ์เรียกว่าส่วนสำคัญของเครื่องบดกาแฟก็คือตัวใบมีดนะคะที่เราใช้อยู่ในเครื่องบดกาแฟค่ะเขาบอกว่าจริงๆแล้วนะคะนี่บาริสต้าเองก็ต้องสังเกตนะคะมันจะมีเรื่องของระยะเวลานะคะว่าเครื่องบดกาแฟเครื่องหนึ่งอะค่ะสามารถที่จะใช้งานได้เนี่ยประมาณสัก500กิโลกรัมนะคะหรือช่วงเวลาระยะเวลาสักประมาณ
ค่ะ ค่ะ
6-9 เดือนนะคะหลังจากนั้นให้เราสังเกตนะคะว่า ชนิดของกาแฟหรือว่าเมล็ดกาแฟก็ควรจะมีการเปลี่ยนนะคะหรือว่าระดับนะคะระดับความละเอียดของเครื่องบดเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ ตรงตามความต้องการหรือว่าเหมาะกับเมล็ดกาแฟนั้นๆแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็เราควรดูระยะที่เหมาะสมนะคะแล้วก็ควรที่จะเปลี่ยนในส่วนของใบมีดของเครื่องบดกาแฟนะคะก็คือดูในเรื่องของอายุการใช้งานนะคะดูในเรื่องของ เขาเรียกว่าเป็นชนิดของเมล็ดกาแฟด้วยนะคะหลังจากนั้นว่าควรเปลี่ยนหรือไม่อย่างไรนะคะค่ะ
ค่ะ